น้องสองคนมีอะไรจะพูดกับพี่ไหม
ถ้าพูดถึงเรื่องความผิดพลาดที่เมื่อวานเบลได้ทำไปอะค่ะ สิ่งที่ เบลโดนมาก็คือ เรื่องความไม่มั่นใจในการใส่ชุด ก่อนหน้านี้เบลเคยใส่ชุดราตรีค่ะ แล้ว เบลสะดุดล้มบนเวทีค่ะ มันก็เลยทำให้ความ ไม่มั่นใจของเบลลดลงไป เบลอยาก มีโอกาสอะค่ะ อยากพัฒนาตัวเองให้มากกว่านี้ค่ะ เบลยังเรียนรู้และยังทำอะไรได้มากกว่า มากกว่าที่ผ่านๆมาค่ะ
เบลบอกเบลอยากจะพัฒนา อยากดีขึ้น อยากเรียนรู้ แต่สำหรับพี่เนี่ย ตั้งแต่วันแรกมาถึงวันนี้ พี่ไม่เห็นการพัฒนาของน้องเลยอะพี่ไม่เห็น inner พี่ไม่เห็นอะไรของน้องเลย
ขอพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ ต้องพูดเป็นภาษาไทย
หนูเข้าใจว่าตอนซ้อมอยู่ใช่ไหมคะ หนูคิดอยู่ในตัวว่าหนูจะได้ accessory ที่ทุกคนได้ แต่ว่า หนูเป็นคนเดียวที่ได้มงกุฎ แต่หนูไม่ได้โทษมงกุฎนะคะ เพราะว่า มันเป็นงาน ของนางแบบที่ต้อง ปรับตัว ถ้าถ้าพี่ลูกเกดให้หนูผ่านใช่ไหมคะ หนูจะพยายาม พัฒนาตัวเองจนถึง to go where I wanna be, to go where I believe I can be.
พี่เห็นนะแอน พี่เห็น การพัฒนาของน้อง น้องเดินสวยขึ้น ถ่ายรูปขึ้น พี่เชื่อว่าน้องอะไปไกลได้ แน่นอนในวงการนี้ เบล ในเวลาเดียวกันพี่ก็ไม่เห็นการพัฒนาของน้องเลย นี่มันเป็นการแข่งขัน คนที่พี่ จะคัดออกคือแอนค่ะ พี่บอกแล้วว่านี่มันคือการแข่งขัน That's why I have to cut you out because it's a competition.
พี่เกดเอาหนูออก เพราะว่าไม่ใช่เพราะว่าหนูไม่เก่ง มันเป็นการแข่งขัน เลยเขาเอาออกเอาออกหนูเอาหนูออกไป หนูก็ไม่รู้ค่ะเพราะว่าตอนหนูออกตอนนั้นใช่ไหมคะพี่พลอยก็บอกเหมือนเดิมว่ารูปมันสวยหนูไม่ได้ทำอะไรผิด ตอนนี้พี่พลอยก็บอกว่าสวยแต่ไม่ได้ทำอะไรผิด สวยแต่ไม่ได้ทำอะไรผิดทำไมพี่พลอยเอาหนูมาไว้ตรง bottom two อะ
เบล พี่ให้น้องอยู่อะ เพราะว่าน้องอ่อนกว่าแอน
นี้แกต้องสู้นะ
โอ้ย
ขอบคุณค่ะพี่เกด
ที่ให้เบลอยู่อะ ไม่ใช่เพราะว่า เบลเขา มีอะไรดีกว่าเป็นเพราะว่าเขาอ่อนกว่าแอนพลอยเมื่อคืนน้องเขาสวยมากเดินดีสวยกว่าเบล แต่ที่เขาออกอะเพราะมันเป็นการแข่งขัน
หญิงอะเดาทางพี่เกดออกนะ พี่เกดอะ เดาทางหญิงออกหรือเปล่า
ไปค่ะ
คำพูดของพี่เกดในสิ่งที่พี่เกดตัดสินใจในวันนี้เหมือนงัดโซฟาทั้งทีมหญิงและถาแล้วก็คว่ำพับอย่างนั้นอะ เจ็บ เจ็บยิ่งกว่า
ทีมพลอยเนี่ยที่ยังเหลืออยู่สองคนน่ะเป็นสองคนที่ที่น่ากลัวสำหรับพี่นะ
ไหนบอกว่าทีมพลอยไม่น่ากลัว แต่ตอนนี้กลายเป็นว่า พี่เกดกลัวขึ้นมาซะงั้น
ในการตัดสินใจของพี่เกดวันนี้เนี่ยพลอยกับหญิงเนี่ยคงรู้แล้วนะคะว่าที่พี่มาตรงนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ พี่กะมาชนะ The Face Thailand ค่ะ